1250 G C C นะครับตัวนี้จะสามารถเชื่อมเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมทองเหลืองทองแดงได้หมดเลยนะครับมีระบบออโต้ก็คือ 4T นะครับแล้วก็มีระบบเท้าเชื่อมแบบเป็นสเต็ปนะครับคือตัวบ,บนแล้วก็อุปกรณ์แถมอุปกรณ์แถมก็จะมีสายวี26ปลอกยียนกันไฟอย่างดีนะครับมีซิปนะครับแล้วก็เกียร์ก้อนแบบดีนะครับตัวเล็กนะครับ นิ่งนะครับแล้วก็สายแก๊สแบนล็อก3เมตรแล้วก็สายดินสายเชื่อมไฟฟ้า3เมตรนะครับแล้วก็มือที่เป็นวันสไทยนะครับแล้วก็ไหลยทิ่เหลืออยางตั่วต้นแก๊สเข้าข้างหลังนะครับแก๊สทาก้อนต่อเข้าข้างหลังพัดลมทำงานปกติ2ตัวแล้วการปรับเอาง่ายๆก่อนเลยนะครับเอาแบบเชื่อมง่ายๆก่อนเลยนะครับ หลักๆเราปรับกระแสไฟนะครับตัวนี้หนาบางแล้วแต่ชิ้นงานเลยตัวนี้หน่วงแก๊สตอนหยุดเชื่อมนะครับก็คือจะคุมแนวเชื่อมตอนจบนะครับไม่ให้มันลุกตัวหรือว่าเป็นตามมุดนะครับแล้วก็ตั้งไว้ประมาณสามสี่วิก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เปิดผิวอลูมิเนียมใช้กับ AC นะครับระบบเ c ซีก็คืออลูมิเนียมเราปรับมาสูงสุดระหว่างก้างนะครับแล้วก็ปรับมาฝั่งย่ ถ้าเราปรับเยอะสังเกตง่ายๆทางสเตนจะหุฟูนะครับกินกินกินเข็มนะครับฟูง่ายๆก็งานสะอาดเราก็ไม่ต้องปรับเยอะมันก็มีผลเรื่องแนวเชื่อมถ้าต้องการเก็บที่แบบขึ้นลูกก็จะไม่ต้องปรับเยอะครับเพราะว่ามันจะตัวนี้มันจะทําความร้อนให้กับชิ้นงานได้ไวขึ้นนะครับก็จะถ้างานสะอาดๆเราก็ไม่ต้องปรับเยอะมากนะครับแล้วก็ใช้แค่นี้พอนะครับปรับแค่แกระแสไฟตัวนี้พอ แล้วตัวนี้จะเป็นพุทธดีโมดนะครับหรือว่าวลุมปรับค่อยตัวก็คืออุปกรณ์เสริมนะครับถ้าเราไม่มีเราก็ปิดไว้ถ้าเราเปิดปึ๊บังเกตดดูนะครับกระแสไฟมันจะปรับคอนโทรลไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปิดไว้ครับตัวนี้จะเป็นแบบเชื่อมธรรมดานะครับคือกระแสไฟแรงต่อเน,นื่องเลยนะครับตัวนี้จะเป็นทวีของระบบเค้าก็คือคือระบบเค้านั่นแหละครับาเชื่อมเป็นสเต็ปนะครับ เบาแรงเบาแรงนะครับเป็นตามลูกขึ้นเลยติ๊กก็คือเชื่อมอะลูอนนะครับก็คือระบบเชื่อมอะลูมิเนียมก <Yeah. S 1> ับสแตนเลสน,นะครับแล้วก็เอ็มเอก็คือเชื่อมพู้นะครับเชื่อมตูกตัวนี้เราต้องสลับสายนะครับสายดินปกติถ้าเชื่อมติ๊กสายดินจะอยู่ขั้วบวกนะครับถ้าเชื่อมไฟฟ้ปาเพิ่มเราต้องสายดินมาต่อที่ขั้วลบหัวเชื่อมไฟฟ้าออกที่ขั้วบวกนะครับประปรบไฟตัวเดียวเลยนะครับเราจะใช้เป็นติ๊ก ตัวบนก็คือเชื่อมเ C ก็คือเชื่อมอลูมิเนียมตัวล่างก็ D C ก็เชื่อมสแตนเลสไทเที K, นะเเทน,นะครับเอเหลวของ,องแอดดนะครับเร,เราเลอง A ีสองก็คือกดปล่อยดับนะครับตามจังหวะมือเราเลยทีที่คือออโต้นะครับกดปล่อยนะครับเขาก็จะเดินเชื่อมอยู่จะหยุดเราค่อยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะแบบเอาง่ายๆก่อนเลยนะครับเอาเแบบชื่อมติดก่อนแล้วก็ปร,รับกระแสไฟอย่างเียเดี๋ยวเรามาลองดูครับ